อัปเดตข่าวน้องลิซ่านะคะล่าสุดค่ะ เพลง Money ของน้องลิซ่านะคะ สามารถเข้าชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ได้สำเร็จค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ Money ก็ยังอยู่ในชาร์ต Bubbling มาตลอดค่ะ แล้วก็ไต่ขึ้นมาอยู่ใน Hot หนึ่งร้อย แล้ว โดยเพลง LALISA ค่ะ ก็เคยติดอยู่ในอันดับที่ แปดสิบสี่ ใน Hot หนึ่งร้อย ด้วยนะ ก็เป็นการยินดีกับน้องลิซ่าและก็ทีมโปรดิวเซอร์ทุกคนเลยค่ะ เก่งมากๆเลย นอกจากนี้นะคะ เพลง Money ของน้องลิซ่าเนี่ยก็ยังติด Billboard Global Excluding United States ด้วยนะ ในอันดับที่ เก้า นั่นเองค่ะ ล่าสุดนี้ค่ะเพลง Money ก็สามารถเดบิวต์ Billboard Hot หนึ่งร้อย ได้ในอันดับที่ เก้าสิบ แม้ว่าจะไม่มีการโปรโมทใดๆทั้งสิ้น เรียกว่าสุดยอดจริงๆค่ะ ซึ่งทาง Billboard ค่ะเขาก็ได้ออกมาประกาศเองด้วยเด้อ ล่าสุดค่ะยังคุณแมคคบูมค่ะ คนที่แต่งเพลง Money นางก็มาลง ไอ จี Story ขิงแล้วนะคะว่าน้อง Money เนี่ยมียอดวิวครบ สองร้อย ล้านนะ แล้วก็ติด top สิบ song Global แล้วก็ติดชาร์ต Bubbling Global สองร้อย Excluding ยู เอส ด้วย เรียกว่าทีมงานค่ะ แล้วก็แฟนๆก็ตื่นเต้นกันจริงๆค่ะ ซึ่งเพลง Money ค่ะ ที่ติด Billboard Hot หนึ่งร้อย เนี่ยก็คือต่อจากเพลง LALISA ค่ะ จึงทำให้น้องลิซ่าเนี่ยมี สอง เพลงที่สามารถติดอันดับในชาร์ตนี้ด้วยค่ะ ต้องขอแสดงความยินดี และก็ในที่สุดค่ะ เพลงนี้แทบจะไม่มีการโปรโมทใดๆ ก็เรียกได้ว่าดันตัวเองขึ้นมาตลอดตั้งแต่ week แรกค่ะ รับก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าความนิยมของมหาชนอย่างแท้จริงด้วย เรียกว่าน้ำตาไหลค่ะ ซึ่งชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นชาร์ตที่แข็งแกร่งและก็ Impact ที่สุดในโลกแล้ว ทั้งที่ปล่อยเพลงมา หก week ค่ะ เรียกว่าขนลุกจริงๆเลย ซึ่งน้องลิซ่าค่ะก็ถือว่าเป็นไอดอลเคป๊อปเชื้อสายไทยคนแรกเลยค่ะ ที่มีผลงานนี้เข้าสู่ชาร์ตระดับโลก สอง เพลงเลยทีเดียว ต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จระดับโลกของน้องลิซ่าและก็แฟนๆชาว Blink ทั่วโลกด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะแฟนๆเขาก็ยินดีนะคะ มีการพูดถึงในแท็ก Money Hot หนึ่งร้อย Debut นั่นเองค่ะ ก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะ เรียกว่าตื่นมาก็เจอเรื่องราวดีๆเลยค่ะ ซึ่ง Billboard Hot หนึ่งร้อย ค่ะ เขาก็เป็นชาร์ตอันดับซิงเกิลในวงการดนตรีในสหรัฐค่ะที่วัดความนิยม ซึ่งออกเป็นรายสัปดาห์ค่ะ โดยนิตยสาร Billboard โดยในการจัดอันดับจะวัดจากยอดการเปิดออกอากาศและก็ยอดขายค่ะ โดยยอดขายประจำสัปดาห์นับยอดจากวันศุกร์ถึงวันพฤหัสบดี ขณะที่ยอดการออกอากาศจะนับจากวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ โดยชาร์ตอย่างเป็นทางการจะออกสู่สาธารณชนทุกวันอังคารค่ะ ซึ่งหัวตารางของชาร์ตจะเป็นชาร์ตประจำสุดสัปดาห์ของวันเสาร์ถัดไปนั่นเอง เรียกว่าชาร์ตนี้ค่ะ คือทุกคนใฝ่ฝันอยากจะเข้านั่นเองประมาณนี้ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ไอ จี ของน้องลิซ่าในภาพล่าสุดภาพนี้ค่ะ ก็ทะลุ สิบสอง ล้านแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ สิบสอง ล้านไลค์ภาพแรกของน้องลิซ่าเลยแหละค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ